งามแผ่นดินวัฒนธรรมความยิ่งใหญ่ งามทรัพยากรนานาพฤกษาไพร งามน้ำใจไมตรีที่มีตา เมืองไทยนี้เป็นเมืองอิสระ เป็นเมืองพระเมืองธรรมพระศาสนา เราเชิดชูสถาบัน กษัตริย์ และเคารพบูชาบรรพชน บ้านเมืองเราสงบสุขและร่มเย็น ไร้ทุกข์เข็นแผ้วพานการสับสน เหล่าไฟฟ้าผาสุกทุกทั่วทุกคน ประชาชนอิ่มหนำสำราญใจ โอ้เมืองนี้เมืองงามสยามประเทศ งามน้ำใจเมตตาธรรมล้ำหนักหนา งามรอยยิ้มอิ่มใจในประชา งามเลอค่างดงามศิลป์แผ่นดินไทย
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น ปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมา จากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามของที่น้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไร ให้ไทยเรา ราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมคุณท่านนั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา ทาสองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้ อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมคุณท่านนั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา ถ้าดองเจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญยังยิ้มเสมอ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ
แผ่นดินทองเรืองรองดั่งเมืองฟ้า พร้อมน้ำท่าพืชพันธุ์ตระการผล เศรษฐกิจพอเพียงหล่อบันดล ชุบชีพชนยากไร้ให้หยัดยืนกล่าวด้วยบารมีจักรีวงศ์จึงดำรงแดนทองทั่วแผ่นผืนขอกราบเหนือเกศาขอบตารื่น ด้วยเต็มตื่นตันใจยามเอ่ยพระนาม ร้อยรักร้อยดวงใจไทยทั้งชาติ ขอเทิดองค์มหาราชชาติสยาม ทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทุกยามถวายความภักดีเหนือชีวันด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง ทำรง รากเงา เพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ทำรง รากไทย ให้ยัง ยืนยง คุณพระช่วยทำรง รากเอ่ย
ครับ และบทเพลงที่จบลงไปเมื่อสักครู่ เป็นบทเพลงที่มีชื่อว่า สยามเมืองยิ้ม ซึ่งเป็นบทเพลงที่จรรโลงใจ ให้คนไทยทั้งชาติ มีจิตสำนึกรัก และเทิดทูนในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมถึงการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่สืบทอดต่อๆกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจวบจนชั่วลูกชั่วหลาน เสียสละเลือดเนื้อ เพื่อปกป้องแผ่นดิน ให้ลูกหลานชาวไทย ได้อาศัยอยู่อย่างภาคภูมิใจ ในเอกราชของชาติไทย เพราะเมืองไทย คือสมบัติของคนไทยทุกๆคน พวกเราชาวลูกทุ่งหมอลำมาตรฐานหนูภารวิเศษศิลป์ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระมหากษัตริย์ไทย ทุกๆพระองค์
สำนักงานบ้านพักเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหมู่หก บ้านหนองบัวน้อย ตำบลหนองตูม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยมีคุณพ่อหนูพานผ่านวงหัวหน้าคณะ ผู้นำทีมงาน ภูมิใจเสนอ ยอดลำเรื่องต่อกลอนเมืองขอนแก่น มรดกอันหวงแหนชาวแก่นขาม โชว์ผลงานยอดฮิตชวนติดตาม ทั่วเขตคามต่างรู้ชื่อหนูภาร รังสรรค์วรรณกรรมหมอลำเรื่อง น้ำกระเดื่องทั่วธานี ฟ้าอีสาน สร้างอดีตให้เห็นเป็นตำนาน คู่ดอกจานขานขับประดับไพร วิเศษศิลป์ยินไกลไปทั่วทิศ กล่อมชีวิตเติมรถแฟนสดใส จากดินแดนหนองตูมภาคภูมิใจ ขอจุดไฟ กระพือพลัด ด้วยศรัทธา